ผู้จัดตั้งบริษัทและห้างหุ้นส่วนทำ ส่วนถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของกิจการคนเดียว หรือเราอยากเป็นทำกิจการเล็กๆของเราเอง เราอยากจะรู้ว่าเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ หรือว่าเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ หรือเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายๆ คือขั้นแรกเราจะมาที่สมุดรายวันเบื้องต้นที่เราพูดกันเมื่อกี้นะคะ ก็มาถึงเราเห็นไหมคะ ช่องซ้ายมือสุดมันก็คือช่องของวันเดือนปี ตัวนี้ก็ง่ายๆ แล้วก็ใส่วันที่ไป เช่น เราก็บอกอ่ะวันนี้นะสมมุติวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าสี่เราก็ใส่ไปช่องรายการรับเงิน เราบอกว่าอ่ะสมมุติเราเราอ่าเราขายผักในในหน้าบ้านเราอ่ะขายผักชีเราก็เขียนรายการก็คือขายผักชีนะคะ สมมติธุรกิจเราก็คือขายผักชีนะคะ ประกอบธุรกิจหนึ่งกับสองเห็นไหมฮะทางช่องขวามือเขาจะเขียนรายรับ วงเล็บข้อที่หนึ่งก็คือประกอบธุรกิจนะคะ คือธุรกิจหลักของเราเมื่อกี้เราบอกว่าธุรกิจหลักเราก็คือขายผักนะคะ และรายรับอื่นๆก็คือไม่เกี่ยวอะไรที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจหลัก เช่นเราบอกว่าสมมติเราขายผักชีเสร็จนะคะ และเสร็จแล้วมันมีเกี่ยวกับว่าพวกฟางหรือเศษวัสดุอะไรเนี่ยหรือว่าหน้าของผักเนี่ยเราเอาเรามีพวกเศษกระดาษมาห่อผักหรืออะไรเนี่ยแล้วเราขายได้นะคะ พวกเศษกระดาษหรือของเหลือใช้อะไรเนี่ยที่เราขายได้เราจะลงเป็นรายรับอื่นๆ แต่ถ้าเปิดเป็นเกี่ยวกับธุรกิจหลัก เช่นเราบอกเราขายผักหรืออ่ามันเกี่ยวกับว่ารายได้หลัก เช่นสมมุติเราขายผักด้วย เราปลูกผลเราขายผลไม้ด้วย ไอ้พวกที่เกี่ยวกับการขายหลักเนี่ยเราจะเข้าเกี่ยวกับประกอบธุรกิจนะคะ และรายได้ที่เกิดจากการขายอื่นๆ เช่นเศษซากหรืออะไรเนี่ยเราจะเข้าเกี่ยวกับรายรับอื่นๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลงอย่างทางช่องซ้ายมือก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอก เราก็ใส่วันวันเดือนปีที่เกิดรายการรับเงินขึ้นนะคะ และช่องที่สองก็คือช่องรายการเราขายอะไรแล้วก็บันทึกไปว่าเราขายอะไร เช่นเอาวันที่หนึ่งขายผักชีได้เงินมาแปดร้อยบาท เราก็ใส่ในช่องธุรกิจวงเล็บหนึ่งว่าได้รับเงินมาแปดร้อยบาท สมมติวันที่สองมกราคมสองห้าห้าสี่อ่ะเราขายผักคะน้าหน้าบ้านได้อีกอ่ะเราก็เขียนว่าในช่องรายการเราเขียนว่าเราขายผักคะน้า สมมุติได้เงินมา สามพัน บาท เราก็ใส่ในธุรกิจช่องที่หนึ่งว่าได้เงินมา สามพัน บาทอ่ะวันรุ่งขึ้นวันที่สามมกราคมสองห้าห้าสี่ ตอนนี้เราบอกบอกว่าเราเก็บพวกนะคะ เรามีขวดพลาสติกหรือพวกพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วไปขาย เราก็เขียนว่าขายพวกเศษพลาสติกหรือวัสดุที่เหลือใช้นะคะ สมมุติได้เงินมา สามสิบ บาท แล้วก็อันนี้มันจะไม่เกี่ยวกับรายได้ประจำของเรานะคะ มันจะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากผลพลอยได้ เราก็จะมาใส่ช่องรายรับอื่น สมมติว่า วันที่สามมกราคมสอง ห้าห้าสี่ รายการก็คือขายเศษพลาสติก รับเงินมา สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ เราก็สมมติพอครบสิ้นเดือนมกราคม แล้วก็รวมที่รายรับประเภทที่หนึ่งวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บที่สองเนี่ยรวมกันแล้วได้เงินไปเท่าไหร่ แล้วก็มาสอใส่ช่องทางซ้ายมือด้านล่างสุด ว่ารวมเป็นรายรับ สมมติว่าเรารวมทั้งหมดเนี่ยได้เงินทั้งหมด แปดพัน บาท แล้วก็ใส่ในช่อง แปดพัน บาท อันนี้ก็คือบัญชีรายรับเบื้องต้นนะคะ เรามาดูต่อไป นะคะ อัน อันนี้ในสไลด์เขาจะบอกมาว่าวันเดือนปีก็คือลงวันเดือนปีที่เกิดรายการขึ้นนะคะ ส่วนรายการก็คือลงรายการต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างที่เราอธิบายเมื่อกี้แล้วว่า เช่นเราขายผักแล้วก็ลงว่าเราขายอะไรไปนะคะ ส่วนประกอบธุรกิจวงเล็บหนึ่งก็คือลงจำนวนเงินที่ได้รับจากการประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ลงอ่ะเช่นขายผักชีนะคะ ได้เงินมา แปดร้อย บาท แล้วก็ใส่ แปดร้อย บาทในช่องวงเล็บที่หนึ่งนะคะ ส่วนรายรับอื่นๆในวงเล็บที่สองก็คือลงจำนวนเงินที่ได้รับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพโดยตรง เช่นเราบอกเราขายเศษวัสดุนะคะ นะคะ แต่นี้ในตัวอย่างที่เขายกมา มันก็จะเป็นเขาทำเกี่ยวกับการอบรมนะคะ เนี่ยนะคะ ที่ที่ในสไลด์เขาจะเขียนว่า อย่างข้อที่หนึ่ง ธุรกิจนี้ก็ทำเกี่ยวกับการอบรมนะคะ อบรมแล้วก็มีพวกบริการอินเทอร์เน็ต ในช่องรายรับของการประกอบธุรกิจนะคะ เขาก็จะเขียนว่าอันที่หนึ่งรายได้หลักก็คือรายได้จากการฝึกอบรม ข้อที่สองเขามีบริการอินเทอร์เน็ตด้วย เขาก็จะใส่รายได้จากการบริการอินเทอร์เน็ต ข้อที่สาม อ่า ถ้าเผื่อเขามีรับจ้างพิมพ์งานปริ้นงานด้วย เขาก็จะมีรายได้จากการปริ้นงาน อันที่สี่ก็คือเขาอาจจะมีรายได้จากการขายของผ่านเว็บไซต์ ก็คือขายของออนไลน์ อันที่ห้าก็คือรายได้จากการจากธุรกิจอื่นนะคะ นะคะ เช่นเขาอาจจะมี ใครมารับฝากมารับฝากของขาย หรือว่าเขาอาจจะรับจ้างเกี่ยวกับการถ่ายเอกสารอย่างเงี้ย มันก็อาจจะอยู่ในหมวดที่ห้านะคะ ส่วนช่องรายรับอื่นๆ เช่น เขาอาจจะได้รายรับอื่นๆ จากว่าเออสมมติว่าเขาคิดว่า วงเงินที่เขาทำเนี่ยอาจจะน้อยไป เขาอาจจะกู้เงินจากธนาคาร นะคะ พอธนาคารอนุมัติเงินปุ๊บ ให้กู้มาปุ๊บ สมมุติให้กู้มา ห้าหมื่น บาท เขาอาจจะไปใส่ช่องรายรับอื่น เช่น ได้รับเงินกู้จากธนาคารก ห้าหมื่น บาท หรือในกรณีที่ว่าเขามีเงินฝากแล้วอยู่ในธนาคาร แต่ถอนออกมาเพื่อจะใช้ในกิจการส่วนตัว เขาอาจจะถอนเงินมาหมื่นนึงจากธนาคาร ก็จะเข้ารายรับอื่นๆว่าถอนเงินจากธนาคาร หนึ่งหมื่น บาท อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ตอนนี้จะเราในสไลด์เราดูสไลด์ต่อไป มันจะเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่าย เมื่อกี้เราดูด้านรายรับไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูด้านค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ค่าใช้จ่ายเราจะแบ่งเป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งเหมือนรายรับเลยค่ะ แต่ว่ามันจะตรงข้ามกัน เมื่อกี้รายรับเราก็คือรายรับจากการประกอบกิจการโดยตรง กับรายรับที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบกิจการโดยตรง ค่าใช้จ่ายก็เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายเราก็ต้องแยกเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรง หรือกิจการโดยตรง เช่น ถ้าเราเป็น เราทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเราบอกว่าเราจะทำสมุนไพรอบแห้ง ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรอบแห้งนะคะ เราถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการประกอบกิจการโดยตรง แต่ค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบกิจการโดยตรงนะคะ เช่นเราบอกว่าในการในการที่ว่าเราเนี่ยเรามาทำเราเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรง เช่น สมมติว่าเราต้องการจะไปทำธุรกิจเสริมอย่างอื่นอีก แต่เราไปหาความรู้ เรานั่งรถไปเพื่อไปเรียน หรือไปดูหนังสือพัฒนาความรู้ด้านอื่นนะคะ แต่มันยังไม่เกี่ยวกับที่เราทำสมุนไพรอบแห้งโดยตรงเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นพวกเนี้ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอื่นนะคะเราเราดูหลักปัจจัยในที่ว่าเราในการในการที่เราจะแยกว่าอะไรที่เกี่ยวกับการธุรประกอบธุรกิจโดยตรง เราถือว่าอันนั้นเป็นรายจ่ายโดยตรง อะไรที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรงนะคะ แต่มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวเนื่องนะคะ อันนั้นเราถือว่าเป็นรายจ่ายอื่นนะคะ รายจ่ายอื่นที่เราจะเห็นได้ชัดถ้าเผื่อเราทำถ้าเผื่อเราเป็นชาวบ้านนะคะอะไรก็ตามสมมติเราบอกว่าตัวอย่างเดิม คือเราทำธุรกิจอบสมุนไพรแห้งขาย ฉะนั้นต้นทุนที่เกิดขึ้นเช่นนะคะ การซื้อเมล็ดพันธุ์สมุนไพร อันนี้เราถือว่าเป็นรายจ่ายโดยตรงของกิจการนะคะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ ค่าน้ำที่ใช้รถนะคะ แม้กระทั่งค่าไฟที่เราใช้ในบ้าน เพื่อกลางคืนเนี่ยเรามาคัดเลือกหรือมาอบสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของธุรกิจโดยตรง หรือค่ากระดาษที่เราแปะข้างขวด แปะหน้าถุงว่าเขียนรายละเอียดว่าอันนี้เป็นสมุนไพรอะไร มีสรรพคุณอะไร ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของธุรกิจนะคะค่าหมึกพิมพ์ หรือบางทีอ่ะเราไปจ้างเขาพิมพ์ หรือเรามีเครื่องพิมพ์ของเราเอง เราซื้อหมึกมาพิมพ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวกับธุรกิจ เช่นอะไรคะ เช่น ค่าแรงของเราล่ะ ใช่ไหมคะ เราทำงานเราก็ต้องมีค่าแรง หรือที่บ้านเรามีเกลือ มีเกลืออยู่แล้วในครัว เราจะเอาเกลือนั้นมาผสม ในการคั่วสมุนไพรเกลือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจนะคะแต่ค่าใช้จ่ายอื่นแต่นี้เราจะมาอธิบายถึงค่าใช้จ่ายอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจเช่นเรามีลูก นะคะให้เงินลูกไปกินขนมที่โรงเรียนให้วันละสิบบาทอันนี้ถือว่าไม่ใช่ประกอบธุรกิจถูกไหมคะแต่มันเป็นค่าใช้จ่ายของเราที่เราจ่ายไปจริงอันนี้ก็เราก็มาลงในช่องของรายจ่ายอื่น